สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่อย่างอื่นไม่ใช่เทวดาไม่ใช่พญานาค ไม่ใช่อะไรต่างๆสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือใจคน ฮะ จำไว้ ใจที่ขาดศีลขาดธรรมขาดสติขาดเบรกเนี่ย นะ หลวงตาเคยพูดตลอดเลยสตินี่คือเบรกของใจ นะ เพราะมันขาดสติมันถึงได้ฆ่ากันยิงกันแทงกันอยู่ ไม่รู้ใครเมียใครก็ไม่รู้ผัวใครก็ไม่รู้ ฮะ ฮะ นี่บอกไงทุกวันนี้มันบอกมีความเจริญ ฮะโลกเจริญอย่างเงี้ยที่จริงโลกน่ะก็คือกิเลสนี่แหละเจริญขึ้น ฮะ คนก็เลยตกเป็นทาสของอารมณ์นะ ฮะ พ่อแม่ก็พาลูกนะครับแทนที่จะพาเข้าวัดทำบุญให้จิตใจลูก ประกอบด้วยศีลธรรมอ่อนโยนลงก็พากันเข้าห้างนะ ซื้อของเข้านั้นเข้านี่โอ้ย ฮะ เอาใจลูกสารพัด แค่ร้องไห้ก็ได้แล้ว จนพระบางรูปเลียนแบบอยากได้กฐินก็ร้องไห้ <laughs> จริงๆ
ได้เยอะด้วยนะ
ก็เลยเรียน เลียนแบบเด็ก <laughs> มีการเลียนแบบกันเยอะเลยตอนนี้ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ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 ก่อนตอนหลวงตา เขาเอาโทรศัพท์มาถ่ายหลวงตาใหม่ๆ นะ โอ้ยหลวงตานี่โดนด่ามาก พระอะไรอย่างเงี้ย เล่นเฟซบุ๊กเล่นโซเชียลนะทั้งที่โยมเขาเป็นคนมาถ่ายหลวงตาไว้เนี่ยหลวงตาก็ไม่รู้เลยซ้ำไปว่าเขาทำอะไร นะ แต่หลวงตาก็พูดว่าเออถ้ามึงถ่ายกูก็ถ่ายไปเถอะ มันไม่มีอะไรเสียหายหรอก เพราะเราไม่มีอะไรจะเสียไง เพราะหลวงตาก็ไม่มีประโยชน์ไง จริงดีก็ไม่มีสิ้นแม้แต่ความดีอะหลวงตาบอกมึงขายกูได้มึงเอาไปขายเถอะ ว่าเงี้ยถ้ามันเกิดประโยชน์กับคนนะนะ เขาก็เลยถ่าย แล้วครูบาอาจารย์มันก็ด่าหลวงตานะ พระอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยไม่สำรวมอะไรเงี้ย ไปลง เฟซบุ๊ก ไปลงโซเชียล ยูทูบ อะไร ตอนนี้กูว่ากินข้าวมันยังถ่ายเลยพระ <laughs> ตอนนี้มาเรียนแบบกูเยอะนะ <laughs> เอาไปมากูเลยเป็นไอดอลของพระเลย <laughs> ฮะจริงๆ
ตอนนี้กำลังมาแรงหลวงตาพระดีเจ
เนี่ย
เปิดตึ้มเลย
อ๋อ อ๋ออันนั้นมันก็เกินละ เกินความพอดี คำว่าเกินเนี่ยเกินเนี่ยนะมันไม่ไม่งามเลยนะเกิน ฮะ หลวงตาก็ไม่ได้เกินนะ หลวงตาไม่ได้ถ่ายตัวเองนะมีแต่คนมาถ่ายจริงไหม โอ้ยภาพไปออกโซเชียลอย่างเงี้ยไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะ โอ้ยครูบาอาจารย์ยังออกทีวีเลย จริงหลวงตาก็เลยพูดว่าถ้ากูออกตู้เย็นได้กูก็จะออก <laughs> อย่าว่าแต่ตู้เย็นเลยโทรทัศน์พัดลมกูก็จะออกกูว่าไง นะ เพราะว่าตอนนี้คนอยู่กับโทรศัพท์ไง ฮะ จริงนะค้าขายก็ค้าขายในโทรศัพท์ หาผัวหาเมียก็หาที่โทรศัพท์นะเดี๋ยวนี้ มันเป็นสังคมอะไรสังคมก้มหน้าอยู่กับโทรศัพท์ ฮะ เด็กเนี่ยนะ ขนาด แค่ปุ๊บมาเนี่ย นะ ก็ซื้อโทรศัพท์ให้ก็ไม่ร้องไห้แล้วตอนนี้ดูแต่โทรศัพท์พ่อแม่ก็เลยสบาย ลูกก็อยู่กับโทรศัพท์
เห็นช่วงแต่แอล
อออย่าว่าแต่เด็กนะขนาดลิงยังมีโทรศัพท์เลยตอนนี้ <laughs> แล้วพระเราล่ะ ฮะ เอาธรรมะเนี่ยลงไปไว้ในโทรศัพท์ เห็นไหม พอได้อ่าชุ่มเย็นมั่งพอได้สติมั่ง ฮะ คงผ่านตามั่งละ นะ